คนที่ในหัวใจของเขามีแค่เพียงคุณเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เก้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The High Priestess ให้พลังงานของคนธาตุน้ำ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำแล้วก็สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนน่ารักสดใสมีเสน่ห์นะคะ มีความลึกลับซับซ้อนนะคะ มีคนเข้ามาชอบค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่มีความเซนซิทีฟอ่อนโยนนะคะ น่าทนุถนอม มีความเจ้าชู้ด้วยนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา แต่ว่าหากว่าเป็นโสดนะคะ หากว่าเป็นคนโสดก็อาจจะมีความเจ้าชู้ เลือกจนกว่าจะพบเจอคนที่ใช่คนของใจนะคะ แต่หากว่าปักใจรักใครแล้ว หรือว่าเลือกใครแล้วก็พร้อมที่จะให้ความชัดเจนให้ความสำคัญกับคนคนเดียว มีความรักที่มั่นคงที่จริงใจคนหนึ่งเลยนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่ในหัวใจมีแค่เพียงคุณเขาจะเป็นใครนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 10ดาบพลังงานของคนธาตุลม The Fool พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา อาจจะเป็นคนโสดนะคะ มีอิสระอยู่ยังไม่ได้ผูกมัด อยากเริ่มต้นใหม่ ผ่านความเจ็บปวดเสียใจ ผ่านความรักที่แย่ๆ กว่าจะเยียวยาหัวใจ กว่าจะผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนั้นมาได้ ใช้เวลาพอสมควรนะคะ เยียวยาหัวใจจนเป็นคนใหม่แล้วนะคะ มองหารักที่ใช่ มองหารักที่จะสามารถสร้างอนาคตร่วมกันไปได้ อยากได้ความรักที่จริงใจ อยากเริ่มต้นใหม่กับคนที่มีความรักที่แท้จริงนั่นเองนะคะ คนที่ในหัวใจมีแค่เพียงคุณนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเคยผ่านเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจมาก่อน เจอความรักที่ผิดหวังมาก่อนนะคะ ตอนนี้อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมอบความรักให้กับคุณ อยากมีชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกนะคะ ทำไมเขาถึงมีคุณอยู่ในหัวใจ ทำไมเขาถึงอยากมอบหัวใจของเขาให้กับคุณ เพราะอะไร เขาอยากหยุดอยู่ที่คุณ อยากดูแล อยากปกป้องนะคะ อยากทนุถนอมคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของ The Emperor เหมือนกับพบเจอคนที่ใช่แล้ว พบเจอคนที่เขาจะรักแล้วนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่โดนใจที่ตรงสเปครักในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นคุณ ทั้งข้อดีข้อเสีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับคุณนะคะ เขารักเขายอมรับได้แล้วก็เขาหลงเสน่ห์ด้วยนะคะ คุณสามารถกุมหัวใจของเขาไว้นะคะ ความเก่งความสามารถของคุณ การรู้ใจเขานะคะ การรับมือกับความรู้สึกของเขาได้ด้วยนะคะ ความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความจริงใจของคุณนะคะ เป็นเสน่ห์มากๆที่ดึงดูดหัวใจของเขา แล้วก็เขาอยากมอบหัวใจของเขาให้กับคุณเพียงผู้เดียวนะคะ ยอมสยบยอมให้กับคุณเพียงผู้เดียวเลยนะคะ Strength ไม่หือไม่อือนะคะ ยอมอยู่ในกำมือของคุณนะคะ เป็นลูกไก่ในกำมือเลยนั่นเอง ห้าไม้นะคะ ไม่หวั่นไม่กลัวว่าจะมีคู่แข่งในความรักความสัมพันธ์ เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะไม่ยอมใคร เขาจะต้องได้หัวใจของคุณให้ได้นะคะ คิงถือดาบนะคะ คนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมใคร มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญแล้วก็มีความมานะบุกบั่นมากๆ มีความเอาจริงเอาจัง ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมใครนะคะ พลังงานของคิงถือดาบเนาะ นักรบนักสู้ด้วยนะคะ พร้อมที่จะพิชิตหัวใจคุณ พร้อมที่จะเป็นเจ้าของหัวใจคุณ ไม่กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรค แล้วก็ไม่กลัวคู่แข่งใดๆด้วยนะคะ พลังงานของเขาคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาจีบคุณในช่วงนี้นะคะ เข้ามาอยู่รอบตัว เข้ามาอยู่ใกล้ตัวคุณ เหมือนกับพลังงานของการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นจีบ เริ่มต้นสานสัมพันธ์ เริ่มต้นหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก หรือว่าอาจจะมีเล็งๆไว้บ้างนะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาก็คือพร้อมจริงจัง พร้อมชัดเจน พร้อมที่จะพิชิตหัวใจคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีคู่แข่งเข้ามากี่คน จะมีปัญหาอุปสรรคขนาดไหน หรือว่ากำแพงที่มีในหัวใจของคุณจะสูงขนาดไหนก็ตาม เขาไม่กลัว เขาไม่ย่อท้อ เขาจะพิชิตหัวใจของคุณให้ได้ เป้าหมายของเขาชัดเจนมากนะคะ จุดประสงค์ในใจของเขาก็ชัดเจนมากๆ ก็คือการได้เป็นเจ้าของหัวใจของคุณ การพิชิตหัวใจของคุณ รู้สึกถูกอกถูกใจโดนใจมากๆนะคะ ถูกใจทุกสิ่งทุกอย่าง รักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ อยากอยู่ที่คุณนะคะ อยากมอบความรัก อยากดูแล อยากปกป้องนะคะ อยากอยู่เคียงข้างคุณมากๆนั่นเอง นี่ก็เป็นพลังงานของคนที่ตอนนี้นะคะ ในหัวใจของเขามีแค่เพียงคุณคนเดียวนะคะ